เฮ้สวัสดีครับ นี่คือ Mixoak นะครับผม และนี่คือ Viewlee กลับมาอีกแล้วนะครับ กับรายการที่เราทำหากันมานานนะครับสำหรับรายการ Viewlee นะครับ โดยการกลับมาในครั้งนี้นะครับ จะไม่ใช่ครั้งไหนๆนะครับ ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษมากนะครับ กับ รวมหนังที่ผมชอบที่สุดในปี 2023 by Mixoak ครับผม ครับก็ สำหรับหนังในโรงภาพยนตร์ที่ผมได้ดูในปีนี้ฮะก็มีทั้งหมด 13 เรื่องด้วยกันนะครับ นับจากวันนี้วันที่ถ่ายคลิปนะฮะ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ก็ได้แก่ ประมาณด้วยเรื่องแรกนะฮะ เธอกับฉันกับฉัน จอห์นวิก 4 ซูซูเมะ Past Life Mission Impossible 7 Oppenheimer Barbie Monster เพื่อนไม่สนิท นโปเลียน อานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่าง วงก้า และ Dream Scenario นะครับ ซึ่งเราจะแบ่งการจัดลำดับที่ 10 อันดับแรกกันก่อนนะครับ ครับก็อันดับที่ 10 นะฮะ เรื่องที่จะผมให้เป็นอันดับที่ 10 ก็คือเรื่อง Barbie ครับผม ถึงแม้จะเหมือนว่าจะเป็นหนังที่แบบว่าสำหรับแบบผู้หญิงอะไรพวกนี้ แต่ผมว่าประเด็นในเรื่องนี้มันแบบมันไม่ใช่ผู้หญิงเลยอะคือ ถ้าใครดูมาแล้วจะรู้เลยอะว่าแบบประเด็นในเรื่องมันขมกว่าที่แบบ บาร์บี้จะแสดงออกมา เรามักจะเห็นภาพบาร์บี้เป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงนะ เป็นแบบ น่ารักใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่พอเขาเอามาทำเป็นหนังอะมันให้ความรู้สึกว่าแบบมันคือการเสียดสีสังคมในรูปแบบหนึ่งที่แบบว่า ผู้ชายผู้หญิงเรื่องปิตาธิปไตยเรื่องแบบเฟมินิสต์เนี่ยมันก็ถูกพูดถึงในหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีในปีนี้นะ แต่มันจะมีมุกตลกอะบางมุก ซึ่งบางมุกมันก็แบบตลกร้ายบางมุกแล้วก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็มี story อะไรบางอย่างอะ support อยู่ข้างหลังนะครับ แต่บางมุกแบบผมไม่ค่อยอินเลยอะแบบพวกมุกของฝรั่งอะไม่ค่อยอินนะ ก็เลยแบบได้แบบที่ 10 ไปนะครับสำหรับเรื่องบาร์บี้ครับผม โอเคนะครับ เรามาถึงลำดับที่ 9 กันนะครับ สำหรับหนังที่ผมจะให้เป็นลำดับที่ 9 ก็คือเรื่อง จอห์นวิกภาค 4 ครับผม ก็ถือว่าเป็นภาคจอห์นวิกอีกภาคหนึ่งที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ในแฟรนไชส์นะครับ แบบว่าเหมือนเขาปูมาแบบดีมากนะครับสำหรับจอห์นวิกนะฮะฉากแอคชั่นอะไรก็ยังคงตามมาตรฐานของจอห์นวิกอยู่นะครับ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือแบบการที่เขาใช้มุมกล้องใหม่ๆ ที่จะ represent ตัวจอห์นวิกขึ้นมานะฮะ อันนี้เป็นส่วนที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็พวกโลกของนักฆ่าที่มันดูที่จะแบบใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ตัว enemy ที่แบบว่า อันนี้ผมไม่อยาก spoil นะ แต่แบบ มันเป็น enemy ที่เราแบบคาดเดาไม่ถึงอะว่าแบบเขาจะมาสู้กัน นะฮะก็เป็นอีกเรื่องที่มันแล้วก็สนุกดีนะครับตอนดูลงที่นี่แบบ คุณต้องนั่งดูอยู่ตลอดอะไม่นั้นคุณจะพลาดไปแค่ช็อตเดียวคือแบบคุณแบบ เสียอรรถรสไปเลยอะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ครับผมสำหรับจอห์นวิกภาค4ครับ โอเคนะครับเรามาถึงลำดับที่8กันแล้วนะครับลำดับที่8ฮะก็เป็นหนังแอคชั่นเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Mission Impossible 7 นะครับ Dead Reckoning นะครับอันนี้รู้สึกว่าผมชอบมากกว่าจอห์นวิกนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มันมีแบบมีความสายลับมีความแบบ เวอร์วัง <laughs> อลังการหน่อยนะฮะจอห์นวิกมันจะดูแบบสเกลแบบสเกลโลกมันใหญ่แต่ความไฮเทคอะไรมันค่อนข้างจะ low tech นะฮะแต่เรื่อง Mission Impossible 7 นี่แบบ มันคือแบบ the best อะทุกคนมันคือหนังแอคชั่นที่ดีที่สุดของปีนี้ของผมแล้วอะมันแบบ มันดีอะฮะภารกิจของอีธานเนี่ยมันเริ่มที่จะยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ผมหวังว่าในภาคที่2เอ้ยในภาค Dead Reckoning Part 2 นะฮะมันจะไปสุดมากกว่านี้นะฮะภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่ดีนะฮะจะแอคชั่นอะไรคือครบเลยตามแฟรนไชส์ Mission Impossible แล้วก็ตัวในเรื่องก็ ดูแบบ เข้มข้นมากนะฮะเป็นการเล่นเกี่ยวกับว่าเป็นแบบอัลกอริทึมนะฮะก็ สามารถไปดูกันได้นะครับตามแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆนะสำหรับMission Impossible 7 นะฮะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมชอบนะผมชอบเป็นแบบอีธานฮันต์นะคุณ ก็เป็นอีกเรื่องที่ดีครับผม ครับก็มาถึงลำดับที่ 7 กันแล้วนะครับก็ลำดับที่ 7 นะฮะ ในหนังที่ผมชอบที่สุดในปีนี้นะฮะก็คือเรื่อง เธอกับฉันกับฉันของวันแหววแวววันนะครับ GDH นะครับอีกแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นการสะท้อนความเป็น Y2K และความเป็นฝาแฝดที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มีการใช้ element ที่สื่อถึงความเป็น Y2K ภายในยุคมันได้ดีมากนะครับแล้วก็สื่อถึงความเป็นพี่น้องเนี่ยได้แบบลงตัวมากฮะซึ่งผมเป็นคนมีน้องอยู่แล้วก็จะรู้สึกอินกับหนังเรื่องนี้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับส่วน เรื่องการแสดงของใบปอนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นการแสดงที่เหนือชั้นมากๆนะครับเพราะว่าเขาต้องเล่นทั้งยูเล่นทั้งมีนะฮะก็ เป็นการแสดงที่เหนือชั้นมากนะครับแล้วผมคิดว่าหนังเรื่องต่อๆไปของใบปอจะมีการแสดงที่เข้มข้นกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมชอบนะมันแบบมันลุ้นมัน Y2K กลิ่นอายความเป็นพี่น้องอะไรแบบนี้มันสะท้อนออกมาในหนังเรื่องนี้นะฮะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมชอบครับผม ครับแล้วก็มาถึงลำดับที่ 6 กันแล้วนะครับ กับเรื่อง Monster ของผู้กำกับภาพยนตร์ที่ชื่อโคเรดะนะฮะก็ Monster เป็นผลงานหนึ่งของโคเรดะนะฮะผู้กำกับญี่ปุ่นนะฮะระดับตำนาน นะครับที่ฝากผลงานชิ้นโบแดงไว้มากมายเช่น Shoplifter นะครับอะไรมานี้ผมก็เพิ่งเคยดูหนังแกเรื่องแรกนะ เรื่องนี้มันเป็นหนังที่แบบดูแบบมันดูไม่ง่ายเลยอะครับ มันมีทั้งความสลับซับซ้อนเงื่อนงำมีแฝงสัญญาแฝงอะไรภายในนะฮะ ซึ่งโคอิระนะฮะก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของความสลับซับซ้อนและการเข้าผ่านช่วงวัยนะฮะได้ดีมากนะครับ เป็นแบบการดำเนินเรื่องที่แบบ perfect สุดๆ การใช้ motif การแสดงของนักแสดงที่แบบ มีความเป็นมนุษย์มากนะครับสำหรับ เรื่องนี้เนาะแล้วก็งานภาพที่แบบ สมกับความเป็นญี่ปุ่นนะฮะแบบภาพมันจะสวยๆหน่อย แล้วก็มีกลิ่นอายความแบบอิเซไกนะฮะตามแบบที่เขาอยากถ่ายทอดนะฮะซึ่ง ก็ในหนังเรื่องนี้มันจะพูดถึงเรื่องปีศาจนะฮะซึ่งปีศาจเนี่ยใครคือปีศาจในเรื่องนี้กันแน่นะฮะแต่ถ้าเราดูหนังเรื่องนี้จบแล้วนะเราจะพบว่าปีศาจนะมันอยู่ในทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามฮะก็คือว่าเขาถ่ายทอดเรื่องนี้มาได้ดีมากนะครับเป็น coming of age อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะครับ สำหรับเรื่อง Monster ครับผม ครับเราก็มาถึงลำดับที่ 5 กันแล้วนะครับ กับเรื่องซูซูเมะนะครับ ก็เป็นผลงานอีกเรื่องหนึ่งของอาจารย์มาโกโตะชินไคนะครับ ที่แกยังคงลายเส้นความเป็นมาโกโตะชินไคอยู่นะฮะการใช้ภาพการพูดถึงเรื่องหนังเด็กๆนะฮะแล้วก็การพูดถึง เรื่องที่คนญี่ปุ่นไม่อยากพูดถึงกันนะครับ ก็คือเรื่องสึนามินะฮะ แล้วก็หนังเรื่องนี้มันเป็นความผสม coming of age บวกกับ road trip ได้อย่างลงตัวมากๆนะเราได้เห็นถึงมิติตัวละครของซูซูเมะที่แบบไม่ได้แบบบางเดียวแต่เขามีความลึกของตัวเองนะแล้วก็มีปมจิตใจในใจที่เป็นของตัวเองนะฮะก็เป็นอีกเรื่องที่ผมชอบมากนะฮะและก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมต้องเสียน้ำตาให้กับความภาพสวยแล้วก็ประเด็นต่างๆ ในเรื่องการเข้าข้ามผ่านช่วงวัยในเรื่องนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ แบบเหมือนเราก็โตมากับแบบ มาโตะชินไคนะฮะตั้งแต่แบบ Your Name Weathering with You แล้วพอมาเรื่องนี้แล้วมันแบบมันรู้สึกจึ๊กเหมือนกันอ่ะเอ้ย แบบ เป็นสิ่งที่เรารอคอยงานของแกมาเลยนะซึ่งแกก็ยังทำได้ดีนะครับสำหรับเรื่องซูซูเมะครับผมก็เป็นอีกเรื่องที่ผมชอบในปีนี้ครับ ครับเราก็มาถึงลำดับที่ 4 กันนะครับสำหรับหนังที่ผมชอบในปีนี้นะฮะนั่นก็คือหนังเรื่องนโปเลียนครับผม ก็เป็นหนังที่ผมรอคอยในปีนี้นะฮะเพราะว่าเป็น เรื่องที่แบบ มันโชว์งาน visual ได้ดีมากแล้วแบบตัวอย่างคือตัวอย่างเห็นว่าพวกคือแบบเฮ้ยผมอยากดูเลยอะแล้วผมอยากรู้แล้วผมเป็นคนที่ชอบพวกประวัติศาสตร์แล้วพอมาดูเรื่องนี้แล้วแบบ เออ มันดีอะฮะมันแบบ มันไม่ใช่แบบแค่สู้รบอย่างเดียวมันยังมีประเด็นอื่นๆที่แบบคนยังไม่รู้เกี่ยวกับนโปเลียนอะแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบยอดนักรักยอดนักรบของนโปเลียนอะทุกคนมันแบบมันพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่หนังมันพาสำรวจชีวิตของนโปเลียนหมดเลยอะแล้วก็ความแบบความเป็นยอดนักรักของนโปเลียนที่แบบต่อมีต่อโจเซฟีนอะไรมันเนี้ยแบบ คนมันแบบคิดถึงกันมันรักกันอะจนแม้กระทั่งในวินาทีสุดท้ายของชีวิตอะคือสุดยอดอะเอาจริงเรื่องนี้เป็นแบบคนที่ เรียนรู้ประวัติศาสตร์มาน่ะจะค่อนข้างอินนะฮะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นหนังเชิงประวัติศาสตร์ที่แปลกใหม่นะฮะไม่ค่อยเห็นที่ไหนแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมชอบในปีนี้นะฮะสำหรับเรื่องนโปเลียนครับผม ครับแล้วก็มาถึงลำดับที่3กันแล้วนะครับกับเรื่อง Past Life ครับผม เรียกว่าเป็นหนังที่คนต่างให้ยกว่า the best drama of the year ของปีนี้กันเลยนะฮะในสื่อสำนักหลายๆเจ้านะซึ่งผมก็เห็นด้วยกับสื่อหลายๆเจ้านะครับว่ามันเป็นหนังอีกเรื่องนึงในค่าย A24 นะฮะที่ทำออกมาได้ ดีมากนะครับ คือถึงแม้ตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยอินกับเรื่องรักเท่าไหร่แต่หนังเรื่องนี้มันทำให้ผมอินเกี่ยวกับตัวละคร2ตัวนี้ฮะคือเขาไม่ได้เจอกันมาแบบ 12-13 ปีอ่ะแล้วเขาผ่านพบมาในช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะ มันทำให้ความรู้สึกแบบความคิดถึงของตัวละครอะไรมันส่งถึง คนดูตัวเราได้แบบดีมากอ่ะทุกคน มันคือ The Best of Drama นะฮะแล้วแบบหนังมันก็ค่อยๆแบบสับเราทีนิดทีนิดทีนิด จนแบบ ฉาก The Bar Scene นี่แบบ จุกหัวใจมากอ่ะมัน พูดไม่ถูกกันแต่แบบมันจุกหัวใจมากนะฮะเรื่องนี้มันอีกเรื่องดราม่าหนึ่งที่ผมชอบนะฮะในปีนี้แบบ แม่งคือ The Best อะจริงๆพูดเลย หนังรักที่ดีที่สุดของปีนี้แล้ว Past Life ทุกคน สามารถหาดูได้ทางสตรีมมิ่งได้แล้วมั้ง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมแนะนำอยากให้ทุกคนได้ไปดูแล้วก็สัมผัสประสบการณ์ตรงนั้นจริงๆครับ เอาล่ะครับเรามาถึง top 2 กันแล้วนะฮะใครจะได้เป็น top 2 ของปีนี้นะฮะ เรามาดูกันและอันดับที่2ของผมในปีนี้ก็คือเรื่อง เพื่อนไม่สนิทครับผม กับผู้กำกับหน้าใหม่นะครับอย่างคุณอัตตานะฮะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เรียกว่าเบียวกันให้สุดนะฮะเรื่องนี้นะครับ เพื่อนไม่สนิทนะฮะก็จะเล่าถึงเรื่องราวของเป้และโจนะฮะที่แบบว่ามาใช้ชีวิตร่วมกันในม.6 ปีสุดท้ายนี้นะฮะแต่ไอ้โจมันเสือกตายก่อนนะฮะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบผมดูแล้วก็ คิดถึงช่วงวัยมัธยมนะครับที่เราเคยผ่านมานะฮะแล้วเราก็ คิดถึงเพื่อนอ่ะดูแล้วแบบคิดถึงเพื่อนคิดถึงช่วงเวลาที่แบบเราเคยทำ หนังสั้นด้วยกันกับเพื่อนอ่ะมัน มันมีความแบบในช่วงแรกมันจะมีความเบียวแบบสุดๆสุดๆอ่ะมันทำให้เราสนุกอะแล้วพอตอนช่วง Act 2 Act 3อ่ะเหมือนเรื่องมันจะไปทางเดียวแต่เขาเนี่ย GDH เขากลับเลือกที่จะฉีกไปอีกทางหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับ GDH นะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะที่เราแบบได้เห็นคุณค่าของตัวละครโจมากขึ้นฮะแล้วก็ตัวละครของเป้นะฮะถึงแม้เขาจะไม่ได้แบบสนิทกันมากขนาดนั้นแต่เขาก็เหมือนว่าแบบมิตรภาพที่แบบลืมไม่ลงอ่ะเอาจริงเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมชอบในปีนี้นะครับก็อันดับที่หนึ่งจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับเรามาถึงเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดในปีนี้นะฮะ ซึ่งก็คือเรื่อง Oppenheimer ของป๋าคริสโตเฟอร์โนแลนครับผม เรียกว่า เป็นผลงานโนแลนที่ไม่คิดว่าโนแลนจะทำแนวนี้แล้วเป็นแนวที่ โคตรดีอ่ะ มันเป็นหนังชีวประวัติที่แบบไม่เชิงชีวประวัติอ่ะแต่ เป็นหนังชีวประวัติที่ดีมากๆอ่ะของปีนี้อ่ะแล้วก็เป็นหนังที่ดีที่สุดของปีนี้แล้ว แล้วก็คุ้มค่าสุดของปีนี้แล้วในการชมในโรง IMAX แบบ เต็มชัดเต็มจอเพราะว่าเรื่องนี้ผมดู IMAX กันนะแล้วแบบพอเราดูไปเรื่อยมันแบบ ขนลุกทั้งเรื่องอ่ะทุกคนมันแบบ เนื้อเรื่องมันก็ดีบทมันก็ดีภาพ มันก็ดีอ่ะ แล้วแบบยิ่งถลายล้ำกับหนังลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยมันทำให้ เราอ่ะยิ่งเข้าใจตัวของ Oppenheimer มากขึ้นแบบ สุดๆอ่ะ เขาคือเจ้าระเบิดปรมาณูอ่ะแล้วเขาก็คือเจ้ารักเขาเป็นความตายผู้ทำลายโลกทั้งปวงอ่ะซึ่งโหเรื่องนี้มันสื่อถึงตัว Oppenheimer ได้ดีมากแล้วก็เป็นหนังเรื่องนึงที่พูดถึงเรื่องนิวเคลียร์ได้ ดีมากครับสำหรับเรื่อง Oppenheimer นะครับผม
I am become dead to destroy all over the world.
ก็ จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 หนังที่ผมชอบในปีนี้นะฮะ แล้วคลิปยังไม่จบนะครับเรายังมี Special Mention อีก 2 เรื่องด้วยกันนะครับที่ผมจะมาพูด นะครับ ไว้เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคครับผมสำหรับ Special Mention ที่ผมจะมาพูดถึงในหนังเรื่องแรกก็คือเรื่องอานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่างนะฮะ ซึ่งเป็นหนังที่พูดถึงประเด็นสังคมเยาวชนประชาธิปไตยได้ดีมากนะฮะ แล้วก็สะท้อนความแบบเหลื่อมล้ำในโรงเรียนได้ดีมากนะครับสำหรับเรื่องอานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่างนะฮะ เรียกว่ามันดีในแบบของมันเรื่องนี้ผมชอบนะฮะ ชอบแบบการจิกกัดระบบการศึกษาแบบระบบซิลระบบสวยอะมันคือเรื่องใต้พรมของเมืองไทยทั้งนั้นเลยซึ่งเรื่องนี้มันก็พูดออกมาได้หนักแน่นแล้วก็ดีมากนะครับ เรื่องนี้ แบบงานภาพงานอะไรมันก็แบบสื่อถึงประเด็นทางสังคมนั้นอ่ะมันใช้ภาพแบบเนี้ยมันใช้ภาพแบบ4:3อ่ะซึ่งมันให้ความรู้สึกแบบเอ้ยเรายังอยู่ในกรอบเราแบบยังไม่ไปไหนสักทีอ่ะ ก็เป็นเรื่องนึงที่แบบผมชอบการเล่าของมันนะแล้วก็การจิกกัดของมันนะฮะสำหรับเรื่องอานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่างครับผม โอเคนะครับ ก็เรื่อง Special Mention ที่ผมจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Dream Scenario นะครับผมเรื่องนี้เป็นเหมือนกับว่าเอาชีวิตของนิโคลัสเคจมาทำนะฮะในรูปแบบที่แปลกและก็แตกต่างจากหนังทุกเรื่องที่นิโคลัสเคจเล่นเลยนะฮะ เป็นหนังเกรด A ที่ผมคุ้มค่ามากนะครับ ที่ผมได้ดูนิโคลัสเคจในเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ ก็มันจะเล่าถึงชายคนหนึ่งที่แบบเข้าไปฝันอยู่ในทุกคนเป็น หนังจาก A24 ที่แปลกแต่ดีเฉยเลย ภายในเนี่ยมันมีอะไรที่แบบเยอะมากๆ แล้วก็การตัดสินใจทุกการตัดสินใจของตัวละครเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เขาจะทำแบบนั้นไปทำไงนะฮะ แล้วเหมือนกับว่าแบบพระเจ้าจะลงโทษพอในเรื่องยังไงไม่รู้นะ มันแบบสงสารพอที่มันต้องเจออะไรแบบนี้อ่ะ แต่เราก็สะใจในเวลาเดียวกันว่า ต้องเจออะไรแบบนี้แหละนะฮะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ไอเดียดีแล้วก็แปลกนะฮะนะครับ Dream Scenario ครับผม เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังที่ผมชอบในปีนี้ ก็ถ้าใครชอบเรื่องไหนหรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าปีหน้า Happy New Year 2024 ครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย